อย่างตัวนี้หลายคนน่าจะรู้จักดีอยู่แล้วค่ะไบโอโกโก้เพราะว่าเผาขายมามากกว่า หนึ่ง ล้านกล่องภายใน สี่ เดือน ซึ่งเผาพูดตรงนี้เลยว่าถ้าของเผาไม่ดีจริงกินแล้วไม่เห็นผลกินแล้วเฉยๆไม่ขายมาเป็นล้านกล่องใน สี่ เดือนแน่นอน โดยที่เผาไม่ได้แบบจ้างดาราโปรโมทเสียเงินเป็นล้านไม่ค่ะ ส่วนมากลูกค้าซื้อแล้วกลับมาซื้อซ้ำเพราะของมันกินและเห็นผลจริง ตัวนี้นะคะเป็นโกโก้ดีท็อกล้างท้องที่จะช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นใครที่กินเยอะกินจุกจิกจิกตัวนี้เขาดึงออกให้หมดเลยเหมือนกับว่าถ้าสมมติวันนี้คุณอัดชาบูหมูกระทะไปเต็มที่นะคะตื่นเช้ามาชาบูหมูกระทะของคุณจะถูกฌาปนกิจลงไปที่โถส้วมทันทีที่สำคัญตัวนี้บล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลดักจับไขมันรีดไขมันออกเพราะว่าง่ายๆเนี่ยพูดเป็นภาษาชาวบ้านให้เข้าใจง่ายคือมันจะช่วยให้ไม่อ้วนขึ้นสำหรับคนที่กินเยอะกินหนักแค่ไหนน้ำหนักเท่าเดิมไม่เพิ่มสักขีดแต่ก็จะมีอีกหนึ่งปัญหาที่ลูกค้าหลายคนบอกพาวเข้ามาคืออุ้ยน้องพาวแต่ว่าพี่อ้วนมากอยู่แล้วพี่อยากกลับไปผอมเนี่ยจะทำยังไงพาวมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่พาวเพิ่งคิดค้นขึ้นมาใหม่ตอบโจทย์สำหรับคนที่อ้วนอยู่แล้วไม่มีเวลาออกกำลังกายหยุดกินไม่ได้ตัวนี้เลยค่ะไบโอยูวิตามินคุมหิวที่เน้น burn แรงขั้นสุดด้วยสารสกัดที่เรา